ปุพพเปตพลีหรือบุพพเปตพลีมีความเป็นมาอย่างไร ปุพพเปตพลีคือการทำพลีกรรมเพื่ออุทิศให้แก่ท่านที่ล่วงลับไปก่อน จัดเป็นทานคือการให้อันหนึ่งของบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ และจะเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญประการหนึ่งเรียกว่าปฏิทานมัยบุญ คือบุญที่สำเร็จหรือเกิดขึ้นจากการให้ ผลแห่งความดีที่ตนทำไว้ พระพุทธศาสนาได้แสดงถึงการอุทิศส่วนกุศล ให้คนที่ตายไปแล้วไว้มากแห่งอันเป็นการยอมรับถึงความมีอยู่ ของผลที่บุคคลอุทิศไปให้ผู้ตาย ซึ่งเป็นแนวความคิดที่มีมาก่อนพุทธกาล เมื่อพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น โดยมีที่มาดังนี้ คือ ครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จประทับกรุงราชคฤห์ โปรดรับนิมนต์พระเจ้าพิมพิสารเพื่อเสวยภัตตาหาร ในวันรุ่งขึ้นครั้นถึงวันเวลาแล้ว พระพุทธเจ้าทรงรับมหาทานในราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสารเสวยแล้ว ในขณะนั้นเปรตทั้งหลายที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารมาห้อมล้อมอยู่หวังว่าพระเจ้าพิมพิสารจะทรงอุทิศทานนั้นให้ พระเจ้าพิมพิสารถวายมหาทานพระพุทธเจ้าแล้ว กังวลคิดอยู่แต่เรื่องที่ประทับของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเพียงอย่างเดียว มิได้ทรงอุทิศทานให้แก่ใคร ครั้นถึงเวลากลางคืน พวกเปรตที่สิ้นหวังจากอุทิศทานพากันออกมาทำเสียงต่างๆ ทั่วราชนิเวศถึงรุ่งเช้า พระเจ้าพิมพิสารด้วยความหวาดกลัว สลดพระราชหฤทัย ทรงกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า เสียงนั้นเป็นเพราะเหตุใด จะเกิดอะไรขึ้นแก่พระองค์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเสียงของพระญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่เกิดเป็นเปรต หวังว่าเมื่อพระองค์ถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้าแล้ว จะอุทิศส่วนกุศลแก่ญาติเปรตทั้งหลายนั้น พระเจ้าพิมพิสารไม่ได้อุทิศส่วนกุศลแก่ญาติเปรตทั้งหลายนั้น พวกเขาพากันสิ้นหวังจึงได้ส่งเสียงเช่นนั้น พระเจ้าพิมพิสารกราบทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์เสวยภัตตาหาร ในวันรุ่งขึ้นเพื่อที่จะได้อุทิศทานแก่ญาติเปรตเหล่านั้น วันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปภายในราชนิเวศพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ พระพุทธเจ้าได้ทำให้อาการของเปรตทั้งหลายนั้นปรากฏเฉพาะหน้าพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารถวายน้ำทักษิโณทกแล้วกล่าวว่า ขอทานนี้จงมีแก่พวกท่านในขณะนั้น ก็บังเกิดสะโบกขรณีขึ้น พวกเปรตพากันชำระตนดื่มน้ำนั้น ก็ระงับจากความลำบากหิวกระหาย มีผิวพรรณงามดุจทอง ลำดับนั้นพระเจ้าพิมพิสารถวายข้าวยาคู ของเคี้ยวของกินแล้วทรงอุทิศส่วนกุศลโภชนาหารทั้งหลาย อันเป็นทิพย์ก็บังเกิดขึ้น เปรตพวกนั้นพากันบริโภคของทิพย์นั้น มีอินทรีย์บริบูรณ์ ถัดมาทรงถวายผ้า เสนาสนะ เครื่องอลังการต่างๆ แล้วอุทิศของเหล่านั้นอันเป็นทิพย์ก็บังเกิดแก่เปรต แต่นั้นพระพุทธเจ้าเสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว ตรัสอนุโมทนาสรรเสริญถึงคุณของการทำทักษิโณทกของพระเจ้าพิมพิสาร ดังนั้นการทำปุพพเปตพลีย่อมบำรุงความรักความนับถือในบรรพบุรุษของตน ให้เจริญกุศล ส่วนกตัญญูกตเวทิตาเป็นทางมาแห่งความรุ่งเรืองแห่งสกุลวงศ์ พระศาสดาจึงได้ทรงอนุมัติด้วยประการฉนี้